ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mini World Block Art ตอนนี้ก็อยู่กับผมเบนซ์
หนูอ้อม
หนูปิง อ้าว
<laughs> อะไรมาตกข้างๆกู
ธนูไปไหน
<laughs> ธนูมือไอ้ปิง
ไม่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็
ยิงย้อยยิงย้อย
ได้ทำรางรถไฟ <laughs> รถไฟไปทางป่าอะไร
มาละเมาะ
<laughs> ป่าดงดิบ ก็คือเราจะทำ นะวาง
ตามสัญญา
ตามสัญญาตามไปเว้ยเดี๋ยว
ขออะไรไม่นอน
<laughs> ขึ้น เราก่อนเฮ้ย มันไปเลยเฮ้
เฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ยเอ้า
ย ปัง
มันไปเองอ่ะ
เฮ้ยยังดีมันยังหยุดให้เรา
เดี๋ยวพี่วางต่อก่อน
มันช่วยให้ง่ายหรือยากขึ้น
ขึ้ น <laughs> โอเค ไป
โอ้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 ดิบดิบดิบ อ้าว
เอ้า
เอ้า
เอ้า พี่อ้อมกดเอ้า
เอ้า
เอาไปด้วยดิ
ทุบระวังไหม
ใจเย็นดิมันทุบไม่ได้
ทำไมชุดมันใหญ่แก่เพ้อไงไม่รู้อะ
<laughs>
เอาไปไหนแล้ววะ
นี่ไง อยู่นี่อันนึง
มันต่อตัวกันยังไง
อย่าง
พี่วางให้เอาทิ้งมา
เออ
คราวนี้
เอา
<laughs> มึงขึ้นหัวทำไม
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวนำเองไป
นำหาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ดูหัวมึงดิ
ไปทางท้ายมั้งดิ
เดี๋ยว
เร็วๆ
กูนั่งไว้นึง
ขึ้นดิ ว้าว เออนี่อย่างงี้ค่อยเฟี้ยวหน่อย
มึงใจเย็นๆดิเหี้ยเดี๋ยวเครื่องอ้อมมันไม่ทัน
เอาของผมก็ไม่ทันนิดนึงโหลดแมปก่อน เดี๋ยว
อ้าว ทำไมเอ้าทำไมอยู่อย่างเงี้ย
โหลดแมปก่อน โหลดแมปก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่แรงว่ะตั้งหัวแม่งแรงว่ะ
เอ้าตัวเองเขาตามมาเขาเอ้า
แรง อะไร
พี่อ้อมก็อยู่กับเรานี่ไง
ก็อยู่กับเรานี่แหละของตัวเองมันเดินช้า
จะตกแมปแล้วจะตกแมปแล้วจะตกแมปแล้วตกก่อนตกแมป เออดีแล้วที่ผมนำเมื่อเอ้าเอ้าเอ้า ถอยหลังไปก็ได้ถอยหลังไป ถอยหลังไป
ทำไมรถมาอยู่นั่น
เอ้า หัวกระชากหมดแล้ว
เดี๋ยว ทำไม
A few moments later.
อ้าว
เออ
ในที่สุดก็ถึงสักทีกว่าจะถึง ตี
ไม่วางไว้อย่างงี้ก็ดีนะจะได้ไม่หายด้วย
ตีไม่หายต้องเอาไปเก็บในกล่องไว้ มีกล่องอยู่ข้างบน
เอาละ ก็
นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือ
ไหน
ที่มาของป่าดงดิบของผมนะครับนี่ ก็เป็นห้องสำหรับ มาถึงนั่นเอง
ไหนกล่องอ่ะ
อันนี้ก็คือทางเดินแต่ยังสร้างไม่เสร็จ สร้างมาถึงแค่นี้แล้วปิงมึงจะไอทำไม นี่สร้างมาถึงตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้แล้วก็ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็รอดูนะ ตอนนี้เอาเตียงมากันไหมเนี่ยอยากนอนมากเลย
เอามา
โอเคเราจะนอนตากฝนกันหน่อยคืนนี้ โอเคตอนนี้ก็
เนี่ยกล่องเนี้ย
รุ่งเช้าแล้ว เราจะเคลียร์ตรงนี้ให้มันโล่งๆนิดนึงนะ เราอาจจะตัดต้นไม้ไปสัก 2-3 ต้นแล้วก็ มาเพื่อใช้วัตถุดิบมาในการสร้างบ้านนั่นเอง โอเคไหมปิง
โอเค
อ้อมอยู่ไหมเนี่ย
หืม
อ้อมจะทำการ
จะไปไหน
ทำป่ากล้วย ส่วนปิงจะทำป่าต้นไม้โอเค
ให้เขาไปหาต้นกล้วยมาปลูกใช่ปะ
ใช่ตัวเองเอาขวานทองไปตัดต้นกล้วยแล้วมันจะได้
ได้
ต้นกล้ากล้วยมา
ได้ให้ผมทำเลยนะ
ส่วนปิงก็
เขาไม่มีขวานทอง
ช่วยพี่เดี๋ยวพี่ให้ทำอะไรก็ทำส่วนตอนนี้ปิง งานแรกก็คือไปเก็บผลไม้
เอ้ยแดงมีขวานทองปะ
ไอเทมจะหมด ไอพ่นจะหมด
อ่า อ๋อแล้วมึงจะใช้ให้มันหมดทำไมอ่ะ
ขวานทองปะ
โอเค
อย่าตีคอย
เริ่มทำกันเลย
2,000 years later.
เอาละทุกคนตอนนี้บ้านเราก็ เปลี่ยนเป็นตัวอะไรอีกครับพี่ <laughs> ตอนนี้บ้านเราก็ได้เสร็จลงแล้ว ตอนนี้กี่ทุ่มละ โอ้5 ทุ่มกว่าตั้งแต่1 ทุ่ม ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันเลยเนาะ ไปดูบ้านกันก่อนปะ เอ้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย มึงยังคึกกันอีกเหรอ ดึกดื่นแล้วนะ <laughs> นี่ทางเข้าบ้านแบบโคตรจะสวยนะครับ ต้นกล้วยก็ยังไม่โต เฮ้ย ไอ้ปิงเล่นไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็มี แท่นบูชายัญที่ปิงขุดมาก็เลยเอามาตกแต่งซะเลย ก็ต้นกล้วยที่ยังไม่โตแล้วก็เคลียร์ไม้ เอ้ยดูเหมือนจะสวยนะ ขึ้นได้ด้วย โอเค มึงเล่นอะไรกันเนี่ย กูอธิบายอยู่ โอเค เรา ไปดูในบ้าน เฮ้ย อันนี้คือมันเป็นตัวไข่อะไรไม่รู้ว่าผมเอามาขังไว้อะ
กระต่ายไฟ
เวลามันกัดอะ ก็จะเป็นไก่ โอเค ตรงนี้ก็มีแท่นบูชายัญนะ นี่ห้องของปิง โอ้โห มึงเอาอะไรมาติดไว้มั้งเนี่ย โอ้ย่างเนื้อด้วย ที่นอน โอ้ยสวยงาม
ต้องมีเนื้อต้องมีเนื้อครับ
ไม่ถ่าย
สรรพคุณของกรรมช่างมีมากเพราะ
ไว้แล้วเราเลย
ไม่รู้ ตกแตก
ส่วนอันนี้ก็ เป็นห้องขังนะ ขังตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมอัญเชิญมาเป็นไข่ แล้วก็นี่ห้องของผม
เฮ้ย
นี่ <laughs> ตรงนี้ โอเค
มันโดด
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านในป่าดงดิบของพวกเราด้วยนะครับ หลังคาดูแปลกๆ <laughs> ไอ้ปีกมันซ่าอะ โอเคสำหรับ
สวย
ก็สวยนะ
คลิปนี้ ก็บ๊ายบาย
นี่มีบอลนะ
บ่อน้ำ
นี่บ่อน้ำ
บ่อน้ำมันก็ทำให้มันรกไปอีก โอเค ไปละ
เขินไงแอบน้ำจะมีคนแอบดู
โอ้